สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิจิตรีแก้วซุ้ม รหัสนักศึกษา ห้าหกสี่หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คบสาม คอมพิวเตอร์ศึกษาหมู่หนึ่งค่ะ วันนี้จะมาสรุปในหัวข้อเรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์ค่ะ หน่วยงานกำหนดมาตรฐานสากลหรือ ไอ เอส โอ จะทำหน้าที่กำหนดโครงสร้างที่จำเป็นต้องใช้ในการสื่อสารข้อมูล เป็นระบบเปิด ระบบเครือข่ายส่วนมาก จึงแยกกันทำงานออกเป็นชั้นๆ เรียกว่า layer นะคะ ค่ะ ทำไมต้องมีการกำหนดเป็นมาตรฐานนะคะ เพราะความต้องการที่คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งจะส่งข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ในระบบเครือข่ายมีความแตกต่างกัน ทั้งในในส่วนของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ซึ่งจะเป็นผู้ผลิตคนละรายกันค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาทำความรู้จักหน้าที่ของแต่ละ layer นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด layer ค่ะ layer ที่ เจ็ด คือ layer Application Layer ทำหน้าที่ติดต่อกับผู้ใช้รับคำสั่งต่างๆ layer หก Presentation Layer ทำหน้าที่กำหนดรูปแบบของการสื่อสาร Layer ห้า Session Layer ทำหน้าที่ควบคุมการสื่อสารจากต้นทางไปยังปลายทาง ควบคุมจังหวะในการรับส่งข้อมูลของทั้งสองด้านให้มีความสอดคล้องกัน Layer สี่ Transport Layer มีหน้าที่หลักในการแบ่งข้อมูลใน layer บนให้เหมาะสมกับการจัดส่งไปใน layer ล่าง Layer สาม Network Layer หน้าที่หลักในการส่ง packet จากเครื่องต้นทางไปให้ถึงปลายทาง layer นี้ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ซึ่งทำหน้าที่อยู่บน layer Layer สอง Data Link Layer ทำหน้าที่รับผิดชอบในการส่งข้อมูลบน network แต่ละประเภท ค่ะ และ layer สุดท้าย layer หนึ่ง Physical Layer layer หนึ่งนี้จะมองเห็นข้อมูลเป็นการรับส่งทีละบิต เป็นในรูปแบบศูนย์หรือหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ